สวัสดีครับร้านช่างเมย์กุญแจนะครับวันนี้ช่างเมย์ได้มีโอกาสมาทำกุญแจ smart key Toyota Hybrid นะครับตัวนี้ Camry กดสตาร์ทนะครับลูกค้ากุญแจหาย แล้วก็ดับเครื่องเป็นที่เรียบร้อยครับช่างเมย์โปรแกรมให้ใหม่แล้วนะครับตัวนี้ฟังก์ชันสวยงามเป็นรุ่นใหม่ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมทุกปุ่มนะครับมาลองดูกันครับ กดล็อก unlock เปิดท้ายครับ นี่โอเคฟังก์ชันครบนะครับตัวนี้ ใช้ได้หมดทุกเมนูนะครับเป็นไฮบริดนะครับ เรามาดู smart โอเคนะครับ smart ใช้ได้นะครับ มาลอง switch on ดูครับ รถมันมืดนะครับเดี๋ยวเปิดไฟ S โอเคนะครับ on ได้นะครับทีนี้เป็นไฮบริดนะครับเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทดู ระบบไฮบริดทำงานแล้วนะครับ เครื่องติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจทำรีโมทกุญแจรุ่นไหน ร้านช่างเมย์ได้เลยนะครับติดต่อมาได้เลยครับเรายินดีให้บริการทุกท่านทุกระดับประทับใจนะครับ ราคาเป็นกันเองครับผมขอบคุณมากครับ